โอเคครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาพบกับช่องที่ว่าไร้สาระและเล่นสนุกไปวันๆนะครับ วันนี้ผมก็เข้าเกมก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ เห็น ช่องไม่ได้อัพอะไรเมื่อวานอ๋อเมื่อวานอัพไปแล้ว วันนี้ก็ไม่ได้มีคลิปที่จะลง เลยก็คิดว่าจะมารีวิว ผมคิดว่าผมจะรีวิวกราด้อนหรือว่ากราด้อนใต้ดินก่อน หรือว่า รีวิวลูเกียก่อนดี เพราะว่าได้สลับมือใหม่ เอาเป็นว่าผม จะรีวิวไอตัวกราด้อนใต้ดินก่อนนะครับ ที่เป็น master แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยรีวิวกราด้อนแบบ ธรรมดานะครับ คือกราด้อนที่เปิด buff เรา แล้วก็มารีวิวลูเกียต่อตามระดับที่ผมมีโปเกมอนอยู่ใน คลังของผมนะครับ แต่ใจหนึ่งอยากรีวิวลิงร่างนี้จังเลย เพราะเป็นตัวที่เท่แล้วก็ damage แรงมากนะครับ เป็นลิงร่างที่ต้องเอาชิปเลขนะครับ เป็นตัวที่น่าเล่นหนึ่งตัวอยู่ด้วย เอาเป็นว่าผมมารีวิวกราด้อน ใต้ดินก่อนนะครับ กราด้อนใต้ดินนี้เป็นตัวที่เราสามารถหาฟรีได้นะครับ ในการตีบนโลกจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ต้องใช้ประมาณ 400 ชิปนะครับ ถึงจะเลขตัวมันมา แล้วก็จะทำเป็นร่าง master ได้ก็ต้องมี 500 ฟักทองนะครับ กราด้อนใต้ดิน ส่วนมากเขาจะเน้นเป็น damage กันนะครับ หรือว่าเป็นเต็งก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะเน้นไปทางแบบว่าสายกลางนะครับ แบบว่า damage ก็ได้หรือว่าเทงก็ได้นะครับกราดอนตอนนี้ผมใช้เป็นใส่ระวังนะครับ ลด Special Attack แล้วก็เพิ่ม จะเพียว Special Def นะครับ อีก 10% กราดอน อาวุธที่ผมแนะนำที่สุดก็คือเป็นต้นไม้นะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่ม skill ธาตุดินและธาตุไฟกราดอนมันจะมี trick ในการตีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบให้ดูนะครับ กราดอนเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบว่า สามารถผ่านด่านได้นะครับ ถ้าเรากดเองหรือใช้จังหวะการเล่นเป็น หรือเราจะปล่อย auto ก็ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเรากดเองมันจะมีสปิติภาพดีกว่านะครับ ลิ้นมันแข็งๆขอโทษด้วยนะครับ การผูกพันตอนนี้ผมเพิ่มไปแค่200นะครับ ค่าความสนิทก็เต็มบวกแค่30นะครับ เพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าผมจะทำเป็นทีมแบบว่าโอ ไอตัวอีธานแล้วก็กาด้นใต้ดินใช่ไหมครับ ผมกะว่าจะทำแบบนั้น แต่ว่าผมก็ขาดไอตัวกาด้นเปิด buff ก็ไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปผมก็มาแนะนำนะครับว่าทีมไฟผมเป็นแบบไหนและแนวทางผมจะเป็นแบบไหน ตอนนี้ผมจะมาเอาแบบว่า มาแนะนำแบบกาด้นใต้ดินก่อนนะครับ กาด้นใต้ดินเป็นตัวที่ เล่นผ่านด่านก็สนุกนะครับ PVP ก็สนุกนะครับ โอเค ใครขอมาเป็นเพื่อน โอเครับไปก่อนก็ได้ แล้วก็ ผมจะไปอ๋อผมลืมเปลี่ยนทีม เปลี่ยนทีมเป็นกาด้นใต้ดินนะครับ โอเค อ๋อ ผมนึกออกอยู่เรื่องหนึ่ง ตัวทุกตัวที่ผมรีวิวไปผมก็ไม่ได้แนะนำประดับใช่ไหมครับ ประดับของกาด้นใต้ดินสามารถใช้เป็น ไอ้นี่มันที่ผมใช้คือเป็นเซตเพิ่มโกดนะครับ จะใช้เป็นเพิ่มประดับเวลหนึ่งก็ได้หรือ ทันเดอร์ก็ดีนะครับ หรือว่าจะเป็นวอลคิงก็โอเคนะครับวอลคิงความสามารถของมันก็คือ3ตัวแรกจะเพิ่ม damage ให้เราอีก 50% นะครับ หรือเราจะใช้เป็นตัวเซต ชื่ออะไรแล้วเซตนี้ ที่มันจะ เพิ่มอัตราหลบหลีกแล้วก็พลังป้องกันนะครับ เรื่องประดับนี้มันพูดกันยากนะครับ เดี๋ยวผมก็ทำคลิปแยกดีกว่าเรื่องประดับแบบนี้ โอเค เรามาผมไปแนะนำที่ว่าการเล่นของการเล่นใต้ดิน master กันดีกว่านะครับ โอเค เลือกคนไหนดีเจ้าของเจ้าเดิมดีกว่า เจ้าของเจ้าเดิมของเรานะครับ กาดอนเป็นสาย Attack นะครับ กาดอนมันเหมือนมันมี combo อยู่ combo หนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นเขาเล่นกันในด่านข้ามเซิร์ฟตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันเป็น combo อยู่ ผมเลยมาลองเล่นเองเลยผมเลยว่าโอ้สุดยอดไปเลย ตอนแรกโล่แบบนี้ใช่ไหมครับ เคลียร์โล่ไปก่อนนะครับ โอเค โอ้ combo ของมันก็คือ skill หนึ่งใช่ไหมครับที่เป็น skill ไฟ พอเรากดใช้แล้วเราจะสามารถดูด buff ของศัตรูมาได้นะครับ ดูด buff มาแล้วเราสามารถโจมตีได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิด skill Z ใช่ไหมครับ เราสามารถ ดูด buff ของศัตรูอีกตัวนึงได้ใช่ไหมครับ เราก็ดูดมา เห็นไหมครับ แล้วเราสามารถโจมตีได้อีกหนึ่งครั้ง นี่มันเป็น combo แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ผมจะบอกก็คือไอ้ skill ที่3นะครับ ไอ้ที่เป็นรอยกากบาทหรือขวดนี้นะครับ พอเรากดไปหนึ่งทีถ้า skill ทำงานแล้วศัตรูตายเราสามารถโจมตีได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ไอ้นี้เขารับ damage ไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวผมไปทดสอบกับตัวอื่น ถ้ามากันหลายตัวมันจะช่วยแบบว่าพลังผมมากเกินไปจนแบบว่าคนอื่นรับไม่ไหวนะครับ โอเค ขอเป็นคนนี้แล้วกัน น่าจะได้อยู่นะครับ ตีหนึ่งตัวตายหนึ่งตัวตายแบบนี้มันก็รีวิวค่อนข้างจะยากนะครับ โอเค เป็นทีมมาชโด อ๋อ ไอ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่น่าเล่นอยู่เหมือนกัน โอเค step แรกของเราดูด buff ไปนะครับ โอเค buff มาแล้ว กด skill Z ไปใช่ครับ สมมุติเขาไม่ตายใช่ไหมครับ เราก็ดูดไปอีกทีนึงนะครับ ให้มันเป็นครบ2 stack โอเค เราเปิดโล่ไปก่อน หมานี่หมากวางตัวนี้ตัวปวดเลยนะครับ คือ ไอ้การต้นของเรา มันจะมีแบบว่า skill passive อยู่ตรงนี้ว่าถ้า ศัตรูโจมตีเราจะติด debuff นะครับ ถ้าเราโจมตีศัตรูก็จะติด debuff เหมือนกัน ถ้ามันจะลดพลังป้องกันของศัตรูเรื่อยๆนะครับ เราโจมตีไปเห็นไหมครับ ผมพลังน้อยกว่าเห็นชัดๆเห็นไหมครับ ถ้าเราตีตายมันก็จะมาตีมันจะลัด turn ของเราอีกครั้งนึงนะครับ การต้นมันวิเศษอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวที่น่าเล่น ไอ้สวยก็คืออยู่ทีมกับกราดอนนะครับ ช่วยเปิด buff ผมไม่แน่ใจว่าตัวเยียวสามารถสู้ไหวไหมลองพาไปดู ตัวเยียวตายตัวเยียวตายมันวัดยากนะครับ หรือว่าผมจะเอาไปที่ไม่ พันไมตรีก็ไม่ได้นะครับ มัน วัดยากเหมือนกัน เพราะว่า เห็นไหมครับ ฝั่งตรงข้ามก็ใช้การ์ดไล่ดิเหมือนกัน โอก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าเล่นเหมือนกัน skill นี้สามารถโจมตีโปเกมอนที่บินอยู่ได้นะครับ อ๋อไม่ได้เฮ้ ผมนึกว่าได้ อ๋อขอโทษนะครับไอ้ skill ที่หนึ่งผมลืมไปมันไม่สามารถโจมตีได้แต่ skill ulti นะครับ สามารถโจมตีได้นะครับ เห็นไหมครับ การต้นใต้ดินผมจะเน้นไปแบบว่า damage ก็แรงแล้วก็เด้งเลือดก็โอเค ยืนก็ยืนได้นะครับ การต้นของผมตัวนี้ โอ้โหเขา อ๋อผมก็ลืมไปของคนนี้เขาใส่ โอแบบประดับวอลคิงนะครับ ผมก็ลืมไป ทำไมดีผมจะ แสดงให้ดู ทดสอบกับใครไม่ได้เลยเพราะว่าบางคนมัน พลังน้อยกว่าผมเยอะแล้วก็ผมตีทีเดียวตายทีเดียวตาย พลังของผม มันสูงมากเกินไปแล้วอ่ะ เอาแบบนี้ดีกว่า คือการ์ดอนใต้ดินนะครับ คือ ไอ้ที่ผมบอกว่ามันจะขึ้นเป็น stack ถ้าแบบ buff นะครับ ถ้าเราโจมตีถึงประมาณถึง7ครั้งนะครับไอ้ skill นี้จะโจมตีแรงขึ้นนะครับที่ผมสังเกตมาในด่านข้ามเซิร์ฟนะครับ จะไม่รอดทุกรายนะครับพอผมใช้ skill เปิดด้วยการดูด buff มานะครับดูดไป1ครั้งกด skill set 1ครั้งแล้วก็ดูด buff มาอีก1ครั้งถ้ายังไม่ตายนะครับกดไอ้ตัวนี้ไปอีก1ครั้งตายแน่นอนนะครับ หรือไม่ก็ เราดูด buff มา แล้วulti เรามาแล้วใช่ไหมครับ ให้ เรากด ulti ไปถ้าเรา speed นำบา speed เราเหนือกว่าใช่ไหมครับเราสามารถลัด turn ได้ใช่ไหมครับเราก็ กดตัวนี้ปิดฉากไป ผมก็ขอโทษด้วยนะครับที่ว่ารีวิวได้แบบว่าไม่ ครบ ถ้วนเท่าไหร่เพราะว่ามัน ผมไม่มีคนที่จะสู้เอามาต่อสู้ได้แบบว่า เน้น combo ได้มันต้องอยู่ในข้ามเซิร์ฟนะครับถึงจะ ได้สมรรถภาพดีที่สุดนะครับ ลองดูใน นี้ผม ไม่กดทีใช่ไหม มันไม่ให้เห็นทีมแล้วสิ มันวัดจากไหนได้มั่งนะ ลูเกียเขาแรงขึ้นไปด้วยสิ หรือว่าเราจะลองอีกคนดู โอเคลองคนนี้คนหนึ่งถ้าไม่ได้ก็ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับแค่นั้น เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะ แสดงให้เห็นภาพยังไงดีแต่ เป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับอีกหนึ่งตัวเป็นตัวที่หาฟรีได้นะครับแต่เราต้องใช้ความอดทนหน่อย นะครับ ไม่รู้ว่าจะ นี่หรือเปล่า โอ้คงจะไหว โอ้โหเปิดบัฟมาด้วย เอาตัวมิวทูก่อนนะครับโอเคดูดบัฟมา มันคงไม่ตายอยู่แล้ว มันจะขึ้น3 stack แล้วใช่ไหมครับ ตัวอื่นจะขึ้น1 stack 1 stack พอเราโจมตีไป1ครั้ง แล้วก็ มันโจมตีเรามาอีก1ครั้ง มันจะกลายเป็น3ถ้าเรา ดูด buff มันออกไปดูด buff ของ ลูเกียดีกว่านะครับ โอเค เพิ่มพลังป้องกันของเรา แล้วก็ใส่ skill หรือจะใส่ skill ขวนหรือว่า skill ulti ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าไม่มี skill ของโอตาย ถ้าไม่มี skill ของอมตะของโอตอนนี้ก็ทีมเมื่อกี้ก็ตายเรียบเลยนะครับ มันเป็น combo ง่ายๆที่น่าเล่นนะครับถ้าเราสามารถกดเองได้หรือว่าปล่อย auto ปล่อย auto ที่ผมสังเกตมานะครับ มันจะกด skill ดูด buff มันหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ มันจะไม่ปล่อย skill เซตนะครับ มันจะปล่อยskill ulti เลยนะครับ มันในการแบบว่า combo ของเรามันได้เสียหายไปเลยนะครับ โอเคก็ผมก็ไม่รู้จะรีวิวให้ยังไงดีแล้วนะครับ ผมก็พูดได้แค่นี้ก็ขอโทษไว้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ คือผมไม่สามารถรีวิวได้แบบว่าเห็นภาพเป็น ไปถึงลึกของมันจริงๆนะครับ ผมก็แนะนำได้เท่าที่ผมจะแนะนำได้แค่นี้นะครับ แต่ผมแนะนำเลยนะครับว่าตัวการ์ดใต้ดินตัวนี้เป็นตัวที่น่าเล่นจริงๆนะครับ เพราะว่ามันสามารถหาฟรีได้แค่เราอดทนนะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบกับอาเซวุธกับการ์ดอนใต้ดิน ผมเชียร์การ์ดอนใต้ดินมา การ์ดอนใต้ดินมากกว่านะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่นำเม็ดแรงกว่า และก็เป็นตัวใหม่กว่าและทำร่าง master ได้ด้วยนะครับ โอเค ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษไว้ที่ตรงนี้นะครับ หรือว่าเสียงเบาเสียงอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะครับ หรืออาจจะพูดเร็วไปก็ลิ้นพันลิ้นอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว แล้วถ้าท่านไหนอยากติดตามก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ มันจะมีคลิปมาใหม่เรื่อยๆอยู่ทุกวันนะครับ โอเค bye bye ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ